สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ เอ๊ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำอีกเนาะค่ะเนาะ อ้าว บ่ไปทำงานติมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่ไปทำงานเนาะค่ะเนาะ น้ำจะบอกว่ามื้อนี้น้ำจะมาอัปเดตเนาะค่ะ เรื่องการเรื่องงานของน้ำเป็นจั่งใดแล้ว เฮ็ดงานอยู่กับเอเจนซี่อยู่บ่ หรือว่าหางานเอง หรือว่ามีเงินเดือนเนาะค่ะเนาะ เอ้า มื้อนี้เราก็สิมาคุยกันเรื่องนี้เนาะค่ะ เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่สิบอกว่า มันมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ มันมีทุกอย่าง มันมีทุกสถานการณ์ เอ้า มันทุกที่ทั่วโลกนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันบังเอิญว่าเฮาน่ะมาอยู่ในถิ่นของคนอื่นเนาะค่ะ เฮาบ่ได้อยู่ในเมืองไทย แม่นบ่ การใช้ดำเนินชีวิต การใช้ชีวิต การชีวิตประจำวันนี่เฮาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เอ้า ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะคะเนาะ ก่อนสิไปฟังเรื่องคลิปหลายๆอย่าง น้ำก็ขอฝากช่องนะคะเนาะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสนะคะนะ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำแหน่เด้อค่ะเด้อ ก็กดติดตาม กดไลค์ให้น้ำนำแหน่นะคะเนาะ <laughs> แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดที่คุณมีความรู้สึกว่า อ้าว มันมีประโยชน์ก็กดแชร์ให้กับคนอื่นเนาะค่ะเนาะ อ้าว แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะ ที่จะติดต่อน้ำได้อีกก็คือช่อง Facebook Fanpage เนาะค่ะ ก็คือมาดามขนมปังฝรั่งเศส Channel เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปกดติดตาม แล้วก็บ่แม่นกดติดตาม เข้าไปกดไลค์ แล้วก็ฝากข้อความไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวน้ำสิเข้าไปตอบข้อความให้ ถ้าน้ำมีเวลาเนาะค่ะเนาะ อ้าว ฝากช่องขายของแล้วเด้ <laughs> มื้อนี้สิมาคุยกันเรื่องการ เรื่องงาน เรื่องชีวิตประจำวันเป็นจั่งใด ช่วงนี้คือหายหน้าหายตาแท้ คือบ่ค่อยเฮ็ดคลิปแท้เนาะค่ะเนาะ ยากปานนั้นติ <laughs> ก็สิมาคุยกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ มื้ออื่นเนี่ย เริ่มจากมื้ออื่นไปก็เป็นฮอลิเดย์ของฝรั่งเศส 2 อาทิตย์เนาะค่ะ 14 มื้อ ถามว่าพวกน้ำสิได้ไปไสบ่ ก็คือสิบ่ได้ไปดอกค่ะ เพราะว่าเนี่ยละ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็สิมาอัปเดต ก็คือเรื่องการ เรื่องงาน เรื่องเงินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีปัญหาเนาะค่ะ มีปัญหา บ่แม่นว่ามีปัญหาเรื่องเงินเลยทีเดียว แต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะค่ะเนาะ เรื่องต้องบอก เริ่มจากพ่อใหญ่เหม่งเนาะค่ะ พ่อใหญ่เหม่งสามีน้ำนี่เป็น เดือนที่แล้วเนาะค่ะ ก็หยุดไปทั้งเดือนเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเรื่องสุขภาพของสามีน้ำเนาะ สามีน้ำบ่สามารถที่จะ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ กำมือแล้วก็เปิดมือได้ไหมคะ ถ้ากำแล้วก็กำเลย เปิดแล้วก็เปิดเลย บ่สามารถที่จะกำมือแล้วไปจับของได้อะ ไปจับจั่งซี้ จับมีด จับขวาน จับอิหยังที่อยู่ที่ทำงานลาว จับพวกจอบ พวกเสียม พวกอิหยังที่เขาใช้ในการทำงานลาวน่ะ จับได้ก็รู้สึกว่ามันจะหล่นมือเนาะค่ะ ถ้ามันบ่มีแฮงจับ บัดนี้ก็มันจะปวดตามข้อมือเนาะค่ะ มันจะปวดตามข้อมือเนี่ย ลามมาถึงเนี่ยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ได้ไปหาหมอเนาะค่ะ เดือนที่แล้วสามีนะ เฉพาะเดือนเดียว เดือนที่แล้วเนาะค่ะ สามีน้ำตรวจเลือดไปทั้งหมดเกือบ 10 เทื่อเนาะค่ะ ตรวจเลือดทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์บ่พอ บางอาทิตย์สองเทื่อหรือสามเทื่อเนาะค่ะ บางเทื่อตรวจสองหลอดเนาะค่ะ คือตรวจกันแบบเช็คกันแบบเจอความผิดปกติของร่างกายเนาะค่ะ สิ่งเฮายังภาวนาเนาะค่ะ น้ำเองก็ภาวนา บ่อยากเจอเรื่องของโรคมะเร็งเนาะค่ะ สิ่งที่พอเฮาได้ตรวจเลือดได้ค่ะ คุณหมอให้ตรวจเลือด ตรวจเลือดแล้วก็ตรวจ ตรวจ ตรวจตรงนี้ ตรวจตรงนี้ ตรวจ ตรวจไปหมดได้ค่ะ เจออิหยังที่ผิดปกติ เขาก็บอกให้ไปตรวจเลือดตรงนี้ พอตรวจเลือดตรงนี้ เจอสิ่งปกติหม่องนี้ เขาก็ให้ตรวจเลือดเพิ่มเนาะค่ะเนาะ บัดนี้คุณหมอก็บ่ได้บอกว่าสามีน้ำนี่เป็นมะเร็งดอกค่ะ แต่ว่าน้ำจะบอกว่าจั่งซี้ ครอบครัวของพ่อสามีน้ำเนี่ย เป็นมะเร็งทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพราะครอบครัวของพ่อสามีน้ำเนี่ย มีนำกันสี่คนเนาะค่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน มีพ่อ มีแม่ แล้วมีพ่อสามี แล้วก็มีน้องสามี น้องพ่อสามี แล้วก็น้องของพ่อสามีอีกเนาะค่ะ รวมเป็นสี่คนเนาะค่ะ คือพ่อของเพิ่นนี่ก็เป็นมะเร็ง เสียชีวิต เพราะพ่อปู่ของพ่อของสามีน้ำนั่นแหม เพิ่นก็เป็นมะเร็งเนาะค่ะ แม่ของปู่น้ำนี่ก็เป็นมะเร็งเนาะค่ะเนาะ แล้วพ่อสามีน้ำเพิ่นก็เป็นมะเร็งเนาะค่ะ อันนี้สามคนนี่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เหลือป้าอีกคนนึงเนี่ย ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ เพิ่นก็เป็นมะเร็งเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นรักษาหายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นรักษาหาย และบัดนี้ส่วนของสามีน้ำเนี่ย ส่วนของสามีน้ำนี่ตรวจเลือด กะหมอก็บ่ได้ไปเจาะจงว่ามันเป็นมะเร็งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาตัดไปก่อนเนาะค่ะ เพื่อความสบายใจของพวกน้ำกับของสามีน้ำ พวกน้ำบ่ได้คิดถึงเรื่องตรงนี้เนาะค่ะ พอตรวจแล้วคุณหมอบ่ได้บอกว่ามันมีแนวโน้มที่สิเป็นมะเร็งเนาะค่ะ บัดนี้ส่วนฝั่งของแม่สามีน้ำนี่ เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคปวดหลังปวดคอเนาะค่ะ ปวดไปหมดทั้งพ่อแม่พี่น้องของฝั่งของแม่สามีน้ำ เป็นฝั่งที่ปวดกระดูกเนาะค่ะ ปวดหลัง เป็นเบาหวาน เป็นความดันเนี่ย จะอยู่ในนี้ แล้วสามีน้ำเนี่ยไปเอาส่วนใหญ่ของแม่ ส่วนทางแม่สามีน้ำหลายกว่า ส่วนมากสามีน้ำจะปวดหลัง ปวดแอว ปวดขา ปวดกระดูก ปวดกระเดี่ยวเนาะค่ะเนาะ อ้าว อันนี้ล่ะ ถ้าแจ็คพอตเอามาทั้งสองทางนี่ก็ น้ำก็คิดว่าสามีน้ำนี่ก็แย่คือกันเนาะค่ะเนาะ อ้าว บัดนี้ผ่านไป สามีน้ำเนี่ยก็หยุดไปทั้งเดือนเนาะค่ะ หยุดไปทั้งเดือน รายได้ก็บ่มีเนาะค่ะ น้ำจะบอกว่าประกันที่เขาจ่ายให้กับคนที่เป็น เนื่องจากสามีน้ำบ่ได้เป็นประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน ถ้าประสบอุบัติเหตุจากการทำงานจะค่อนข้างที่จะมีรายได้ 100% จากเงินเดือนที่เราเคยได้เนาะค่ะ แต่บัดนี้พอมาเป็นการบ่สำบาย มันบ่ได้เป็นอุบัติเหตุแม่นบ่คะ บ่สำบายในการทำงานนี่ รายได้มันจะลดลงหลายๆเลยเนาะค่ะเนาะ จากเราได้ 10 บาทจั่งซี้นะ เราก็สิได้อยู่ 2 บาท 3 บาทจั่งซี้นะ เข้าใจบ่คะ แล้วบัดนี้รายได้เราก็สิน้อยลง น้ำเองถามว่าน้ำมีรายได้ รายได้น้ำเดือนที่แล้วที่สามีน้ำบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ น้ำเฮ็ดงานอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 มื้อต่ออาทิตย์เนาะค่ะ น้ำจะบอกว่ามันเป็น low season เนาะค่ะ งานทำความสะอาดมันจะน้อยเนาะค่ะ แล้วน้ำก็บ่ได้ทำงานได้เงินเดือนเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่ได้มีการมีงานที่เป็นเงินเดือนเนาะค่ะ ช่วงนี้เนี่ยน้ำก็เริ่มที่จะไปทิ้งประวัติการทำงานกับเอเจนซี่ด้วยตัวเองเนาะค่ะ หาด้วยตัวเอง บ่ได้ผ่านเอเจนซี่เนาะค่ะ ไปตามที่บริษัทที่เขาทำความสะอาด น้ำก็ไปยื่น ยื่น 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 ไปยื่นด้วยตัวเองเนาะค่ะ บางเทื่อสามีก็พาไป บางเทื่อสามีก็พาไป แต่ว่าเฮาก็ต้องไปด้วยตัวเอง เพราะว่าเฮาต้องสื่อสารภาษาแม่นบ่คะ ต้องบอกว่ามันบ่ทันได้ถึงไฮซีซัน พอถึงไฮซีซันทุกคนก็สิมารุมเฮาเด้ค่ะบัดนี้ ผู้ใดมาก่อน ผู้ใดมาก่อนก็สิได้ก่อนแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าบัดนี้เฮาต้องเบิ่ง น้ำนี่ปฏิเสธงานไปหลายหม่องเด้ค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาต้องการได้งานที่มันเฮ็ดงาน 35 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดงาน 10 11 ชั่วโมงต่ออาทิตย์จั่งซี้ มีเข้ามาหลายเด้อค่ะ อยากให้น้ำไปเฮ็ด แต่ว่าน้ำปฏิเสธไป ปฏิเสธไป เพราะว่ามันเป็นงานที่ 6 โมงถึง 8 โมงก็จริง แต่ว่างานที่มันเป็นเงินเดือนเนี่ย ที่เฮารอนี่ 35 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนี่ย มันเริ่มงานตั้งแต่ 7 โมงเด้อค่ะ ถ้าเฮารับงานก่อนที่ 6 โมงถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงนี่ เฮาสิเสียงาน 35 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ไปเด้ค่ะ เฮาบ่สามารถที่จะรับงานอื่นได้ น้ำปฏิเสธไปสามสี่เจ้าเนาะค่ะ เขาก็เสียดายอยู่ แต่ว่าเฮาต้องปฏิเสธเนาะค่ะ น้ำต้องปฏิเสธไป เพราะว่าเฮาจะไปลาออกทีหลังมันก็กระไรแม่นบ่ค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดสัญญาไปแล้ว น้ำก็เลยปฏิเสธไป ช่วงนี้น้ำก็เฮ็ดงานตามความสะอาด ทำความสะอาดตามบ้าน แล้วก็รับรีดผ้าเนาะค่ะ รับรีดผ้าก็บ่ได้แบบ น้ำนี่บ่แม่นคนรู้จักหลายเนาะค่ะ น้ำเป็นคนใหม่ที่อยู่ในนี่ ที่มาอยู่ในหมู่บ้านนี่น้ำก็ใหม่เนาะค่ะ ก็ถือว่าน้ำมาอยู่ก็ปีกว่าๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้รู้จักน้ำหลาย แล้วน้ำก็บ่ได้ค่อยไปพูดคุยกับคนอื่นเนาะค่ะ ส่วนมากน้ำจะอยู่กับครอบครัวน้ำหลายกว่า นี่ล่ะค่ะ ก็มาแบ่งปันประสบการณ์สู่กันฟังเนาะค่ะ บัดนี้หั้นคนก็สิอยากรู้เนาะค่ะว่าทำความสะอาดนี่ ได้ชั่วโมงละเท่าใด น้ำรับชั่วโมงละเท่าใดเนาะค่ะ น้ำต้องบอกว่าน้ำนี่ทำความสะอาดตอนนี้ น้ำบ่ได้เสียภาษีเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เสียภาษี ก็มีหลายๆคนเนาะค่ะ ที่เขาเฮ็ดงานที่บ่ได้เสียภาษี แต่เขารับเป็นจ็อบน้อยๆเนาะค่ะ บ่ได้รับเป็นทำงานเป็นชีวิตจิตใจ เฮ็ดงานบ่ได้เสียภาษีอย่างเดียว บ่แม่นเนาะค่ะ เฮาก็รับเป็นจ็อบเพื่อเป็นรายได้นิดๆหน่อยๆ ที่บ่ได้เสียภาษีเนาะค่ะเนาะ น้ำนี่รับชั่วโมงละ 14 ยูโรต่อชั่วโมงเนาะค่ะ แม่นรีดผ้าน้ำก็รับชั่วโมงละ 14 ยูโรคือกันเนาะค่ะ บาดนี้มีคนรับต่ำกว่าน้ำบ่ น้ำคิดว่าบ่น่าจะมีเนาะค่ะ หรืออาจจะมีน้ำก็บ่รู้ แต่เท่าที่รู้นี่ คนที่เฮ็ดงานทำความสะอาดตามบ้านเนี่ย คนเท่าที่น้ำรู้จักนะ เขารับ 15 16 17 ยูโรต่อชั่วโมงเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้เสียภาษี แต่ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นเสียภาษี คือเฮาไปเปิดบริษัทรับทำความสะอาดเนี่ย เฮ็ดคนเดียวเนี่ย ไปบริษัท auto-entrepreneur เฮ็ดผู้เดียวนี่ ไปรับทำความสะอาดรีดผงรีดผ้านี่ เฮารับอยู่ที่ 20 ยูโรถึง 25 ยูโรต่อชั่วโมง เฮาได้หลายกว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาต้องบอกว่าเฮาต้องเสียภาษี 15% จากสิ่งที่เฮาได้รับเนาะค่ะ สมมุติได้มา 20 ยูโรจั่งซี้ เฮาก็ต้องเสียภาษีไป 15% เนาะค่ะ ก็ไปคิดเอาว่าเท่าใด 15% ของ 20 ยูโรก็เท่าใด ก็ไปคิดกันเอาเนาะค่ะเนาะ บาดนี้เนี่ยล่ะ ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ หั้นผู้ใดอยากไปทำงานทำความสะอาดเนาะค่ะนะ ก็ไปลองหาเบิ่งเนาะค่ะ บ่ได้ไปผ่านเอเจนซี่ เฮาก็สามารถที่จะไปยื่นประวัติการทำงานเฮากับบริษัทที่เขารับทำความสะอาดเนาะค่ะ ไปยื่นไว้เลยค่ะ แม่นเขาบ่ต้องการตอนนี้ เขาก็อาจสิต้องการมื้อหน้ามื้อลุนเนาะค่ะ บัดนี้น้ำกับเอเจนซี่ได้เป็นจั่งใด <laughs> กับเอเจนซี่เก่าที่น้ำเฮ็ดงานนำ น้ำยังมีประวัติเฮ็ดงานนำเขาเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำปฏิเสธทุกงานเนาะค่ะ ที่เขายื่นมาให้น้ำปฏิเสธหมด น้ำบ่เฮ็ดกับเขาแล้วเนาะค่ะ เพราะว่า เสียความรู้สึกไปแล้วเนาะค่ะน้ำเสียความรู้สึกตั้งแต่ตอนที่เขาบ่ให้น้ำรับงานกับทำความสะอาดที่รับ 35 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนาะค่ะเขาปฏิเสธเขาบอกว่าถ้าน้ำไปเฮ็ดงานอันนี้เจ้านายน้ำสิต้องถูกปรับเนาะค่ะอันนั้นน้ำก็เข้าไปคุยกับเขาแล้วน้ำก็บอกว่าเสียความรู้สึกกับเขาเนาะค่ะน้ำก็บอกแบบนี้แล้วก็น้ำก็บัดนี้เขาก็ส่งงานมาให้น้ำเนาะค่ะน้ำก็ปฏิเสธแล้วก็เจ้านายคนที่ทำความสะอาดที่น้ำเคยเฮ็ดผ่านเอเจนซี่เขาก็โทรมาหาน้ำเนาะค่ะบอกว่าเธอไปเฮ็ดงานให้ฉันได้บ่มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ได้บ่น้ำก็บอกปฏิเสธไปเนาะค่ะเพราะว่าน้ำเฮ็ดงานกับเขาก็จริงแต่ว่าน้ำต้องผ่านเอเจนซี่อันนี้เนาะค่ะเขาบ่ได้จ้างตรงมาหาน้ำเนาะค่ะเพราะว่าเขาบ่อยากเสียภาษีซ้ำซ้อน คนที่มาจ้างน้ำเขาบ่อยากเสียภาษีซ้ำซ้อน เขาเสียภาษีเขาเสียรายได้ให้น้ำผ่านเอเจนซี่แล้วเขาก็บ่ได้ปวดหัวเรื่องภาษีย้อนหลังอิหยังอีกนั่นน่ะแม่ค่ะเขาก็เลยจ้างน้ำผ่านเอเจนซี่เนาะค่ะเนาะบัดนี้น้ำก็ปฏิเสธเขาไปทุกอย่างเนาะค่ะปฏิเสธทุกอย่างที่ผ่านเอเจนซี่เอเจนซี่นี้น้ำปฏิเสธไปหมดเนาะค่ะเนาะน้ำก็บ่เฮ็ดงานกับเขาเนาะค่ะเนาะแม่นสิได้เงินเดือนหลายก็จริงแต่ว่าเขาก็บ่ได้คือเขาก็บ่ได้แคร์เราปานใดน่ะแหมค่ะงานมีงานหนึ่งเนาะค่ะเป็นงานทำบ่แม่นงานทำความสะอาด งานร้านซักรีดเนาะค่ะในฝรั่งเศสเนี่ยเขาส่งข้อความมาเนาะค่ะเอเจนซี่ล่ะค่ะส่งข้อความเข้าในโทรศัพท์น้ำคิดว่าเขาส่งข้อความทุกคนที่เป็นที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายของเขาที่ทำความสะอาดแบบนี้เนาะค่ะแบบน้ำเนี่ยเขาส่งให้ทุกคนเนาะค่ะน้ำไปเห็นเนาะค่ะเขารับ35 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนาะค่ะเป็นงานในโรงงานซักรีดเนาะค่ะน้ำก็เขาส่งปึ๊บเขาส่งมาปึ๊บเนาะค่ะอันนี้โดนแล้วเด้หลังจากที่น้ำมีปัญหานิดนึงล่ะกับเขาอะเขาส่งมาปึ๊บเนาะค่ะน้ำก็โทรไปทันทีเลยเนาะค่ะเพราะน้ำเห็นแล้วว่าเฮ็ดงาน 35 ชั่วโมงต่ออาทิตย์น้ำก็สิมีรายได้หลายขึ้นเนาะค่ะเนาะน้ำโทรไปปึ๊บส่งมาแล้วก็น้ำก็โทรไปเลย เขาก็รับโทรศัพท์แม่นบ่ค่ะเอเจนซี่น่ะรับโทรศัพท์แล้วน้ำบอกว่าน้ำสนใจที่จะเฮ็ดงานอยู่ในร้านซักรีดร้านนี้น้ำบอกว่าจั่งซี้เขาบอกว่าสายไปแล้วฉันรับคนแล้วอ้าวน้ำเลยบอกว่าเธอเพิ่งส่ง message เธอจั่งใดคือรับคนแล้ว ถ้าเธอรับคนแล้วเป็นหยังเธอคือส่ง message มาบ่ถึง1นาทีเลยเนาะค่ะเนาะบ่ถึง1นาทีเลยน้ำโทรไป แล้วเขาก็เลยว่าฉันรับคนแล้วฉันเสียใจเด้อบัดนี้ส่งมาให้เฮาส่งงานมาให้เฮาเฉพาะเฮ็ดงานวันเสาร์วันอาทิตย์1หรือ2มื้อต่ออาทิตย์จั่งซี้แหมค่ะน้ำเลยบอกว่าน้ำบ่รับน้ำเลยว่าจั่งซี้น้ำบ่รับน้ำก็บอกเขาไปจั่งซี้น้ำบ่เฮ็ดน้ำเลยว่าจั่งซี้นะเขาก็อ้าวเขาก็เสียความรู้สึกกับเราเราก็เสียความรู้สึกกับเขา เพราะฉะนั้นก็หางานเองเนาะค่ะน้ำนี่หางานเองเด้ อ้าวนี่แหละค่ะ ก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะก็เป็นประสบการณ์ค่ะ ผู้ใดสิไปเฮ็ดงานผ่านเอเจนซี่เนาะค่ะกับก็เอาก็เบิ่งดีๆแล้วกันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดตามกฎตามหยังของเขา เขามีกฎอิหยังก็ลองถามเขาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิจาม <coughs> ขอโทษค่ะ นั่นล่ะค่ะก็มาอัปเดตสู่กันฟังว่าชีวิตในต่างประเทศก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะหางานผู้ใดก็อยากเฮ็ดงานดีๆกันทั้งนั้นถ้าหาบ่ได้ก็เอางานที่เราเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องไปสนใจเรื่องว่าโอ๊ยเฮ็ดงานอันนี้เฮ็ดงานทำความสะอาดต้อยต่ำอันนั้นมันอยู่ที่ความคิดของเราเนาะค่ะเนาะคนอื่นเขาบ่ได้คิดดอกค่ะเราเนี่ยเป็นคนคิดให้ความทุกข์กับเราเองเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเฮ็ดงานใดก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้เงินคือกันเนาะค่ะเนาะอ้าวมื้อนี้ก็สิจบวิดีโอไว้เท่านี้ละค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย